รายการเสือสิงห์กระทิงแซบนะคะในวันอาทิตย์ที่ หก นี้นะคะก็ทางของผู้จัดก็คือแอน ทองประสมนะคะก็ได้เชิญพี่อ้อยกาญจนา ซึ่งก็เป็นการบันทึกเทปก่อนที่พี่อ้อยจะเสียชีวิตประมาณ สาม สัปดาห์ด้วยกันนะคะก็เชิญพร้อมกับสามีนะคะก็ได้มาพูดคุยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตคู่
ค่ะ
ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะยังไม่เคยได้เห็นนะคะว่าชีวิตคู่ของพี่อ้อยกับสามีเนี่ยนะคะครองรักกันมาถึง
ค่ะ
สี่สิบหกปีรวมไปถึงตัวของ
อืม
แอนเองเนี่ยนะคะหลายคนก็บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเออหน้าตาพี่อ้อยกับแอนเนี่ยหน้าตาคล้ายกันนะคะแล้วก็เลยสัมภาษณ์
คล้ายๆกัน
แอนนะคะถึงความประทับใจเกี่ยวกับการได้ร่วมงานกับพี่อ้อยด้วยค่ะ
ตอนแรกสุดที่พี่อ้อยรับปากว่าจะมาให้แอนยังแอบตกใจเหมือนกันอะไรเงี้ยว่าแบบฮะพี่อ้อยกาญจนายอมมาด้วยเหรอปกติแกจะเป็นคนแบบไม่ค่อยเห็นแกไปออกรายการอะไรเท่าไหร่และที่สำคัญคือสามีมาด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบดีใจมากปกติแล้วสามีพี่พี่อ้อยก็ไม่ค่อยได้ไปออกรายการที่ไหนอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนพูดน้อยมาก
ค่ะ
สำหรับรายการนี้ก็ถือว่าพูดเยอะมาก
พูดเยอะมาก
เลยก็ได้ข้อมูลเยอะมากก็คิดว่าหลายๆคนอาจจะไม่เคย ได้ยินข้อมูลตรงนี้จากที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันที่พี่อ้อยถ่ายนะคะถ่ายเสร็จแล้วอ่ะพี่แอมส่งรูปมาให้แอนดูแอนแอบตกใจว่าทำไมพี่อ้อยผอมขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยทีมงานก็บอกว่าพอดีพี่อ้อยไม่สบายยังนั่งรถเข็นมาอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยบอกฮะขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยคือไม่เคยรู้ข่าวมาก่อนอะไรเงี้ยบอกแล้วทำยังไงแล้วพี่อ้อยเขาคุยได้ใช่ไหมเขามีแรงเราไปบังคับเขามาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาบอกเปล่าๆเลยคือพี่อ้อยอยากมาแล้วบอกว่าพอบอกว่าเป็นรายการแอนด้วยพี่อ้อยบอกเออเป็นรายการแอนด้วยอยากมาอยากมาให้อะไรเงี้ยซึ่งเราไม่รู้เลยว่าว่าพี่อ้อยไม่สบาย
ค่ะ ค่ะ พี่แอนค่ะพี่แอนเคยร่วมงานกับพี่อ้อยไหมคะ
หลายเรื่องอยู่นะเยอะซะจนจำไม่ได้อ่ะเพราะว่าแอนกับพี่อ้อยตอนเด็กๆจะมีคนชอบมาเทียบว่าแอนหน้าเหมือนพี่อ้อยอะไรเงี้ยล่าสุดที่เล่นน่าจะเป็นลิขิตกามเทพอะไรเงี้ยค่ะเสียใจวันนี้ที่แบบไม่ไม่คิดว่าพี่อ้อยจะแบบ
ค่ะ
พี่อ้อยจะไม่อยู่กับพวกเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังเสียดายใน หลายๆอย่างที่แบบหลังจากนั้นเราไม่มีโอกาสได้ทำงานกันพักใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เสียดายมากๆในวันที่ไปรายการแล้วแอนแบบไม่ได้ไปเจอพี่อ้อยในวันนั้นนะถ้าได้ไปแอนคงได้เหมือนได้เจอเขาอีกครั้งหนึ่งก่อนที่พี่เขาจะไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แอนก็ขอบคุณพี่อ้อยและฝากขอบคุณครอบครัวพี่อ้อยด้วยที่แบบเสียสละเวลามาให้แบบความบันเทิงให้ความสนุกกับคนดูอะไรอย่างเงี้ยจนแบบจนแรงสุดท้ายที่พี่อ้อยจะมีอะไรเงี้ยแอนขอบคุณจริงๆแล้วก็ขอบคุณน้องเพลงด้วยวันนั้นแอนก็โทรไปขอบคุณน้องเพลงกันเรียบร้อยแล้วก็ไปแสดงความเสียใจกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะก็ติดตามเทปนี้ได้นะคะในวันอาทิตย์ที่ หก นะคะเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะคะทางช่อง สาม กด สามสิบสาม ค่ะ